สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีครับ ต้นไม้ต้นหญ้า วันนี้ก็จะพาชม นะครับไปเจฟาร์มกันนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาหนึ่งปีนะครับในการเดินทาง นะครับทำในส่วนของ เอ่อ ขุดนาเล่นนะครับ <laughs> ก็ จะเห็นภาพนะครับการเดินทางไป ของเรานะครับ ข้างๆนี้เป็นนาของยาย นะครับ ยายสอง นะครับ <coughs> อันนี้คือของเรานะครับ ซึ่งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาทั้งหมดนะครับ ก็ทำการนะครับ ขุดปีที่แล้วก็ส่วนนี้ครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะพาชมทั่วๆกันแล้วกัน นะครับ ส่วนของนะครับเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้ทำการ โกยตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำนะครับห้องสมุด สำหรับ นะครับพวกเราเองนะครับ นี่คือห้องสมุดของเรานะครับ ห้องสมุดที่อยู่กลางกลางทุ่งนานะครับ เอาไว้เตรียมนะครับ ข้างกลางก็เป็นอะไรนะครับ เป็นจุดที่เรียกว่า เอาไว้นะครับเล่นเกมนะครับ <laughs> นะครับ เอาไว้นะครับเรียนรู้ด้านนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปได้ก็ต้องทำสะพานไปใช่ไหมครับตอนนี้กันก็ถล่มทลายลงมาบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของ นะครับธรรมชาติที่ต้องนะครับ ถล่มนะครับกันอยู่แล้วนะครับ ก็ปล่อยให้มันถล่มไปนะครับ ถล่มไปโกยขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าไม่โกยก็คืออยู่แบบนั้นนะครับ เพื่อความนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ อ่ะมาเดินดูนะครับ ถนนที่นะครับ พูนขึ้นมาก็น่าจะสูงพอสมควรนะครับ จากพื้นเนี่ยนะครับ ก็ประมาณสองเมตรเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ตะมนก็เอา นะครับต้นข้าวมาโปรยไว้นะครับ มาโรยไว้เพื่อนะครับ ความสวยงามนะครับ เพื่อยึดเกาะ ครับอันนี้ก็เป็นหญ้า อันนี้ก็เป็นเนินครั้งก่อนนะ ที่พูดมาแล้วหญ้าขึ้นเต็มเลย นะครับ ปลูกอะไรไปบ้างนะครับ ก็ปลูกอะไรไว้ก็สู้หญ้านะครับ ไม่ได้ นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะครับ ข้างๆก็แซมนะครับ แซมไปด้วยต้น ต้นหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียที่เอาไว้ปลูกให้กับ วัวควายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร่องรอยอารยธรรมของการไหลวน นะครับ ของลาวาที่อยู่บนนะครับเทือกเขาเอเวอเรสต์นะครับไหลมาจากดวงอาทิตย์ทางนู้นนะครับลงมาตืดนะครับ แล้วมันก็เข้ารูนี้มันก็สร้างรูขึ้นพาพวกมันเข้าไปแล้วมันก็มาทะลุลงมาลงไปนะครับ ในส่วนของแม่น้ำนะครับ ซึ่งมันก็เป็นจุดรวมตัวของมันนะครับ เราก็จะพบเห็นนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่นะครับสร้างขึ้นมาโดย โดยอะไรนะ โดยฝนนั่นเองนะครับ น้ำฝนไหลลงมานะครับ เราก็จะได้เห็นภาพกัน หญ้าเหล่านี้เราก็ไม่ได้ปลูกขึ้นมาเลย แต่มันก็ขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารให้กับวัวควายนะครับ ที่เรานะครับ ให้กับตำบลแล้วก็ยายเปเลี้ยงนะครับยายเปก็นะครับกะว่าจะสร้างนะครับ เจ้าตัว วัวควายนะครับ ไม่ใช่สร้างรั้ว สร้างเล้าควายก็ตรงนี้นะครับ อยู่บน นะครับ อยู่บนเอ่อน้ำแม่น้ำนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาให้ปลาขี้ลงไปให้กับนะครับ ปลาไม่ใช่ปลาขี้ลงไป <laughs> กับไก่ไก่ขี้ลงไปให้กับปลากินนะครับจากนั้นคนก็ไปกินปลาต่อก็คือกินขี้ต่อกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็กว้างขวางพอสมควรนะครับแต่มันเนื่องจากเป็นดินทรายนะแต่ก็รอสักพักนะครับเพื่อให้มันนะครับกลายร่างไปเป็นดินที่เราต้องการก่อน นะครับ ความกว้างของตรงนี้ก็นะครับที่ถมไว้ว่าจะทำคอกนะครับคอกปศุสัตว์นะครับ ตรงนี้นะ ไปทำให้มันดูสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับ ก็เอาไว้แต่เป็นปุ๋ยนะครับเป็นนะครับ เอาไว้ให้กับต้นไม้นั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนะครับหนึ่งงาน นะครับใหญ่อยู่ไหมโอเคนะครับ เรามาดูร่องรอยทางฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ ถ้าเรามองไปตรงนี้นะครับจะคือจะมองเห็นทิศตะวันออกอ่ะก็สิ่งสิเพราะเราอยู่ฝั่งทิศตะวัน ออกก็มองไปเห็นดวงอาทิตย์นะครับพูดไปมานะครับลิ้นพันกัน เอาละนะครับอันนี้ก็ไว้เดินออกกำลังกายนะครับวันหนึ่งเดินได้ประมาณ ห้ากิโลสิบกิโลก็ครับรอบทุ่งนาพอดี นะครับเห็นให้ร่องรอยครับ ร่องรอยเป็นนะครับน่าจะออกมาตอนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับเราจะได้มาดูกันนะครับ เห็นไหม มีร่องรอยมีปลาขึ้นมานะครับไต่ขึ้นมาโอเคนะ นะครับเราก็ปล่อยไว้นี้ครับเป็นสถาปัตยกรรมนะครับที่นะครับต้องเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูให้ได้นะครับ เสียงอะไรตึงนะครับ โอเคนะครับ เห็นภาพนะครับตรงนี้เกิดขึ้น ตรงนี้ก็รอยมันถล่มนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของดินทรายที่ขุดเสร็จก็ต้องถล่มนะครับถ้าไม่อยากถล่มก็ต้องไม่ต้องขุดนะครับ เราก็ดีไซน์ออกมาเพื่อให้มันถล่มอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเห็นไหม ความสวยงามนะครับ โอเคนะครับนี่สร้างเองนะครับด้วยธรรมชาตินะครับ คนไม่ต้องสร้างนะครับแค่มาดูว่า มันเปลี่ยนไปยังไง นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็นะครับ เราเวียนมาบรรจบนะครับข้างหลังอาจจะเป็นประมาณสามไร่กว่านะครับ สาม สามไร่เนาะประมาณนั้นนะครับพื้นที่ที่ทำใหม่ นะครับ สามไร่กว่าๆซึ่งเป็น ลักษณะของนะครับ เดี๋ยวเอาโดรนมาบินอยู่นะครับพอดีโดรนนะครับบินชนใบไม้นะครับแล้วก็เสียชีวิตไป นะครับเดี๋ยวจะปลุกมันขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับจุดที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ดวงอาทิตย์ก็สวยงามฟ้าฟากฟ้าก็สวยงามนะครับ โอเค นะครับ เราจะไปที่ชมต่อที่อื่นนะครับเป็นพงหญ้านะครับ พงหญ้าเนเปียนะครับอันนี้คือพงหญ้านะ พงหญ้าเนเปียเลยเข้ามานะครับตัวนี้คือจุดที่เราผสมมันเก่านะครับเมื่อ ปีที่แล้ว อันนี้ก็เป็นนะครับอะไรรู้ไหม ใครทายถูกนะครับตะไคร้นั่นเองนะครับ ตะไคร้นะครับที่ปลูกไว้เมื่อ ต้นปีนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับเกือบทั้งหมดแล้ว นะครับเห็นไหม นะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันนะครับ พาอาจารย์เจ๊นะครับมาเก็บผักกัน เราจะเก็บผักข้างรั้วนะครับของยายนะครับ ผักที่มีชื่อว่า ผักกระเดา ผักสะเดานั่นเองนะครับยอดขึ้นมานะครับ เก็บที่ไรก็ ออกมาทุกครั้งเก็บนะครับ เก็บนะครับหนึ่ง นะครับ มันก็ออกมาเยอะนะ นะครับอันนี้คือธรรมชาตินะครับที่มันสร้างขึ้นมาให้เราเราก็กินมันนะครับ กินมันเสร็จมันก็ออกมาใหม่นะครับ ผักสะเดานะครับเอาสักกำหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ของสวนป่านะครับ จิฟาร์มนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เก็บข้ามลวดหนามกันทีเดียว นะครับข้างบนก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าเหนียวลงมานะครับโอเคเหนียวไกลลงมาลงมาสิลูกลงมาโอ้ยขาดมาทั้งดุนเลยนะครับโอเคครับ เก็บไปนะครับ ป้าบให้ นะครับ เอาละนะครับก็ได้แล้วนะครับเอากำหนึ่งก็พอแล้วนะครับ กำหนึ่งก็พอแล้วนะครับ เอาละก็นะครับ ผิดตัวนี้อีกจังหน่อยนะยอดมันออกมาหลายปวด นะครับ ปึ๊ดนะครับ อืมอีกหน่อย ปึ๊ดนะครับโอเคนะครับสำนี นะครับเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆก็จะ เยอะเอง เราจะพาไปดูนะครับกลับไปทางโน้นดีกว่าทางนี้มัน ขึ้นยังไม่ทำสะพาน เดินกลับสวนกลับไปนะครับฝั่งทิศตะวันตกนะครับเพื่อเห็นนะครับช่องว่างระหว่างจุดที่เราจะสร้างนะครับ อันนี้สร้างบ้านนะแต่ให้ยายปลูกผักก่อนนะครับ จะสร้างเป็นนะครับห้องประชุม นะครับตรงนี้ก็ ห้องประชุมจิ๋วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีนะครับ เป็นจุดที่เราสามารถเชื่อมต่อกันด้วยสะพานนะครับเพราะว่า เราจะข้ามเจ้าร่องน้ำนี้ได้ก็ต่อเมื่อ เรามีสะพานนะครับ ข้างบนเนี่ยตอนแรกว่าจะถมสูงกว่านี้นะครับแต่เนื่องจากว่า ดินไม่พอนะครับก็เลยไม่ได้ถมสูง ตรงนี้ก็เป็นระบบน้ำนะครับที่ใช้ ทั้งทั่วทุ่งนา เลยทีเดียว ทุกคนมาดูหญ้าสิครับ หญ้าสวยมากเลยนะครับ ครับคนอื่นเขาปลูกข้าวเราก็ ปลูกหญ้าไว้นะครับ หญ้านีเปียก็ขึ้นแล้ว บนถนนนะครับว่าจะปลูกนะครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้นั่นเอง ตอนแรกว่าจะเอาอุโมงค์ ยางนานะครับกับอุโมงค์อะไร อุโมงค์สักทองนะครับ อันนี้แหละจะปลูกนะครับแต่ว่า ปลูกไปเจอฤดูแล้งแป๊บเดียวนะครับก็แยกย้ายนะครับหลายต้นอยู่ นะครับประมาณ ห้าสิบต้นนะครับก็แยกย้ายกลายเป็น นะครับปุ๋ยให้ต้น หญ้าต่อไป ตรงนี้ก็เป็นร่องนะครับ ร่องอะไรเนี่ย ร่องนะครับร่องไม่มีน้ำนะครับซึ่งปีนี้แล้งนะครับ น่าจะแล้งเยอะอยู่ฝนตกไม่ไม่ตลอดนะครับแต่ว่าเราก็ นะครับมีแอ่งน้ำที่อยู่ตรงกลางมาดูกัน แอ่งน้ำที่อยู่ตรงกลางนะครับ ประกอบไปด้วยพื้นที่ประมาณ ไร่นะครับ ไร่กว่าๆความลึกอยู่ลึกอยู่นะครับ ประมาณ ท่วมหัว ห้าคนนะครับ ก็มีปลานะครับเลี้ยงอยู่ แล้วก็นะครับน้ำตอนนี้ก็เริ่มที่จะนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ มันลดมานานเนาะ เพราะว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ยแล้งเยอะนะครับ ได้ฝนมาบ้างนะครับ อีสานบ้านเฮา ตรงนี้ก็เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ไม่เคยขึ้นไปทำความสะอาดเลยเพราะว่ามันสูงเนี่ยหาบันไดก่อน เนี่ยเห็นไหม สูงนะนะครับตอนแรกอะทำต่ำๆนะครับ แต่ถมดินตามมามันก็เลยถมมานี่ด้วย <laughs> เลยเตี้ยลงมาเลยอะ ก็นะครับเป็นเรื่องปกติครับ ทำก่อนนะครับ ทำก่อนที่ถมไม่ต้องวางแผนครับทำไปเลยครับเดี๋ยวก็วางแผนตามหลัง นะครับถ้ามัน ไม่ได้ยังไงก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็เรียนรู้ไป ถ้ารอคงนะครับไม่ได้ทำ นะครับถ้าทำคงไม่ได้รอ นะครับ เอาละตรงนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเดี๋ยวมาตัดหญ้านะครับแล้วก็ปรับปรุงให้มันสวยงาม ปรับพื้นที่ให้มันสามารถที่จะนั่งนะครับ นั่งชิวๆรอบๆสระได้วงกลมนะ ว่าจะทำเป็น นะครับที่ปั่นจักรยานรอบสระนี้นะครับ แล้วก็เดินได้นะครับก็เอาไม้เทียมหรือไม้ที่มีเหลือนะครับ มาทำ แต่ว่าจะทำเองเนี่ย คิดว่าจะรอดหรอทำเอง นะครับ โอเค ก็ลองดูนะครับเพื่อจะได้เรียนรู้กระบวนการ การเป็นนะครับช่างก่อสร้าง นะครับ เอาเสามาปัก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 นะครับเอาคานมาวางแล้วก็เอานะครับไม้มาวางมาวางต่อต่อกันตัดตัดตัดแล้วยิงสกรูเข้าไปไม่เห็นยากเลยในความคิด <laughs> เอาตรงนี้ครับ มาดูความจริงนะครับความจริงอ่ะยิงตะปูเป็นอย่างนะครับความจริงก็คือขุดดินเป็นอย่างนะครับเป็นอยู่แต่ว่ามันเหนื่อยไหม นะครับก็จ้างใครล่ะนะครับ <laughs> จ้างช่างมาเดินช่างกว่าจะหาได้อีก อันนี้ก็นะครับหญ้ายังสวยงามเลยทีเดียว ต้นกล้วยนี่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เฮ้ยเริ่มมีหน่อแล้วต้นนี้ กล้วยเขาเริ่มเติบโตได้แล้วตัว เริ่มมีความชุ่มชื้นอยู่ในทุ่งนาแล้วนะครับตรงนี้ตามนก็เลี้ยงอะไรครับ เลี้ยงความอ้างว้างนะครับ จริงเป็นกบนะไปไหนไม่รู้นะครับผมอาจจะจำซีนอยู่ นี่นะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกล้วยก็ ค่อยๆขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับตอนแรกก็จะทำนาแต่ว่า เอ่อปลูก ต้นข้าวนะแต่ว่า น้ำไม่มาเลยอ่ะฝนก็ไม่มา แล้วก็มีระบบน้ำอยู่แต่ว่าเอาพอใช้นะครับ บริโภค อุปโภค เดี๋ยวเราจะไปนาอีกผืนหนึ่งนะครับ มาอีกพื้นหนึ่งก็คือนาที่อยู่ตรงข้ามนี่แหละครับ เดินลัดไปก็ได้ นะครับ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวจะพา ขับรถไปนะครับ เมื่อกี้น้ำเป็นสีอื่นนะอันนี้น้ำเป็นสีหนองเลยทีเดียว น้ำนี้ก็นะครับ ยังไม่ใสนะครับ ยังไม่ใสเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ มันจะเป็นช่องว่างระหว่างคลองสองคลองนะเราเดินทะลุมานะครับ ความจริงถ้าบินโดรนก็จะสวยกว่านี้ นะ เดินด้วยพูดไปด้วยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเสานะครับเขาเรียกว่าเสาอะไรคาร์บอยนะครับ ก็ทำไว้ มันปีกว่าแล้ว นะครับ นี่ก็จะมีรั้วอร่อยนะครับ สองคนนี้ก็เป็นเด็กสวน กับชาวสวนสวนอย่างเดียวนะครับ สวนอย่างเดียว ตรงนี้ก็นะครับเป็นที่พักนะครับ คนสวน ไอ้สองคนนี้มาทำอะไรครับ เห็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูรูอะไรนะ รูอโนดาตนะครับ รูเอาไว้นะครับ เลี้ยงปลา นะครับ นี่เราก็มาดูนะครับ ตรงนี้ที่หนึ่ง นะครับ เข้าไปดูว่าที่พักของเรานะครับ เป็นเช่นไรนะครับ เตียงสองชั้น นี่ไง นะครับ เตียงสองชั้น นะครับ เดี๋ยวเราเอาที่นอนมาใส่นะครับ ก็สามารถนอนได้นะครับ แล้วก็มีโรงครัวนะครับ มีห้องทำงานนะครับ ในตัว มองไปก็จะเห็นนะครับ นู่นนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว โอเคนะครับทุกคนโอเค แล้วมาอัปเดต เรานะครับปุ๊บจุดยุทธศาสตร์อันหนึ่งนะ นะครับ ในการมานั่งมานอนเปลกันนะครับ แล้วพบกันนะครับทุกคน วันนี้ก็ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับที่แปลงถัดไป บ๊ายบาย